สนับสนุนโดย Benefit โปรตีนดีๆจากพืช
ช้าๆก่อนช้าๆก่อนแต่งแต่งแต่งรถอีแต่ละวิ่งไปวิ่งมา แต่งแต่งแต่งรถอีแต่วิ่งไปวิ่งมาเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาไปข้างหน้าแต่งแต่งไปข้างหน้าแต่งแต่งเอาวิ่งเร็ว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 นะ3 4เอ้าแต่งแต่งแต่งรถอีแต่วิ่งไปวิ่งมาแต่งแต่งแต่งรถอีแต่วิ่งไปวิ่งมาเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาไปข้างหน้าแต่งแต่งไปข้างหน้าแต่งแต่ง ลงมาเลยครับ
พี่ด้วยว่าได้แล้วครับหรือว่าได้แล้วค่ะเอาได้หรือยังได้แล้วครับถ้าได้แล้วจับมือกับเพื่อนและชูขึ้นสูงสูง แล้วก็เฮพร้อมกัน พนมมือขึ้นมาแล้วก็ไปพร้อมกัน สวัสดีสวัสดีสวัสดี สวัสดีเอามือชนกัน สวัสดีเพื่อความสัมพันธ์ สวัสดีเพื่อความสัมพันธ์เอามือชนกันแล้วก็ทำสวัสดีสวัสดี
ใครอยากส่งกำลังใจให้ทีมข่าว Bright TV
ปุ่ม Super Thanks หรือปุ่มขอบคุณ
ได้ทางด้านล่างขวามือ Bright TV ขอบคุณค่ะ